สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ท่ามกลางบรรยากาศที่ อบอ้าวครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือต้นคางครับ ต้นคาง หรือว่าคางขี้งอดคางขี้มอด หรือว่ามะขามโคก จามจุรีดงเขาก็เรียกกันหลายชื่อครับ ไอ้ที่ว่าคางขี้มอดนะคือมอดมันชอบเจาะ ต้นนี้ก็เป็นเขาเรียกต้นคางขี้เกียจนะครับคางนอน ลักษณะต้นเขาจะนอน ลักษณะต้นเขาจะนอนราบมากระดิน แล้วก็มาโก่งขึ้นตรงนี้ แล้วก็ มุดลงมา เรียบมากับดินแล้วก็มาตั้งตรงขึ้นตรงนี้ ต้นคางนี่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับอย่างเนี้ยกิ่งแห้งกิ่งเนี้ย เขาเป็นแก่นนะครับ เนี่ยแก่นไม้สีสวยครับ สีน้ำตาลอมแดง เพราะไฟป่าเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเร็วๆเนี่ยครับ ขี้เถ้ายัง เป็นขาวๆอยู่เลย ต้นคาง คางขี้มอดคางขี้งอด มะขามโคกเพราะลักษณะใบเขาจะคล้ายๆใบมะขาม บางแห่งก็เรียกจามจุรีดง เรียกจะมีฝักแบนๆ จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ3 คนโอบ2 คนโอบเนี่ย แต่ต้นนี้เขา มันน่าจะ โดนอะไรมาตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้ว ลักษณะมันถึงได้เอนนอน เขาว่าเอาไปทำบ้านทำอะไรแข็งแรงทนทานครับ แต่ว่า ต้องกันมอดก่อน ต้องเอาคือก่อนจะปลูกบ้าน เอาไปทำกระดานทำเสาอะไรเนี่ย เอาไปแช่น้ำสัก ครึ่งเดือนก่อน ไม่งั้นมอดมันเจาะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ ลักษณะสวย ต้นขานาง แต่ว่าลักษณะเขาขึ้นอยู่บนโขดหิน เนี่ยครับ ต้นขานาง ขานางนี่ก็เป็นต้นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็เป็นไม้เนื้อแข็ง เปลือกลำต้นก็จะสีเทา ใบจะเป็นใบใหญ่ ลักษณะ ใบใหญ่กว้างนะครับ ขอบใบจะ มีรอยหยัก คล้ายๆหยักใบเลื่อยหยักฟันปลาครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ